ไปกับแลนแลนไปเที่ยวทั่วแคว้นแดนดินสยาม ไปดูธรรมชาติงดงาม ไปดูธรรมชาติงดงามช่วยกดติดตามช่องแลนแลนพาเที่ยวช่วยกดติดตามช่องแลนแลนพาเที่ยว
ท่องเที่ยวไปทั่วเมืองไทยจะอยู่ที่ไหนพาไปเที่ยวชมบอนสีสายพันธุ์หายากสวยงามหลายหลากเป็นที่นิยมตลาดน้ำชื่อดังติดลม
ตลาดน้ำชื่อดังติดลม
สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านค่ะ มาทักทายผู้ชมในสวนอีกแล้วนะคะวันนี้ก็เช่นเดิมค่ะวันนี้แลนก็จะมาแบ่งปันบอนสีเหมือนเดิมค่ะแล้วก็จะมาบอกข่าวงานประกวดบอนสีนะคะ ก่อนที่จะชมไม้เนาะขอประชาสัมพันธ์งานประกวดบอนสีค่ะ วันที่ 5 วันที่ 6 นะคะมีงานประกวดบอนสี ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์จังหวัด บุรีรัมย์นะคะ แลนก็จะเดินทางไปที่นั่น2วันค่ะถ้าท่านใดอยู่ใกล้เชิญชวนนะคะผู้ชมค่ะเชิญชวนเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่นั่น2วันก็คือวันที่5กับวันที่6ที่จะถึงนี้นะวันนี้ค่ะวันนี้ที่แลนถ่ายทำอยู่นี่ก็คือวันที่3นะคะ เอ้ยไม่ใช่สิหวยออกเมื่อวานวันนี้วันที่2ค่ะวันที่2วันที่2ก็เหลืออีกไม่กี่วันเนาะเหลืออีกไม่กี่วัน วันที่5วันที่6ค่ะเราจะไปเจอกันที่นั่น2วันนะคะท่านใดอยู่ใกล้เชิญชวนนะ ถ้าเจอแลนทักทายด้วยนะคะ ชาวบุรีรัมย์ค่ะวันนี้แลนจะมาแบ่งปันบอนสีเช่นเดิมค่ะมาดูกันนะว่าเราจะแบ่งปันอะไรบ้าง มาดูราคา3ต้น100บาทก่อนนะ ราคา3ต้น100บาทค่ะก็จะมีนี่ ไตรรงสยาม ไตรรงสยามเห็นไหมคะเริ่มกัดสีแล้วถ้ากัดสีแล้วเขาก็จะออกสีชมพูเข้มนะคะ กัดสีเต็มใบ เป็นชมพูเข้มค่ะ อันนี้คือไตรรงสยาม แล้วก็นี่ก็คือลูกไม้ค่ะ นี่คือลูกไม้ อันนี้คือ คุ้มทรัพย์ คุ้มทรัพย์ด่าง นี่คือแก้วกินรี แก้วกินรีเนี่ยเห็นไหมคะแรกๆมาใบจะเขียวนะแล้วก็เขาก็เริ่มกัดสี เนี่ยจะขาวเขียวแล้วก็ ลายใบลายกระดูกใบสวยมากเลยนะคะเนี่ยเขาจะมีมิติมากเลย อันนี้คือแก้วกินรีนะคะ แล้วก็บอนใบไผ่ค่ะนี่บอนใบไผ่ ใบไผ่เล็กๆแบบนี้นะคะใบเรียวๆเล็กๆแบบนี้ เป็นลูกไม้นะคะแล้วก็ใบไผ่อีกชนิดหนึ่งก็ใบจะกว้างขึ้นมาหน่อยค่ะ ใบจะกว้างขึ้นมาหน่อยใบไผ่เนี่ยจะมี2ชนิดนะคะ ชนิดใบเรียวเล็ก เข้ามาดูตรงนี้ ชนิดใบเรียวแบบนี้ใบเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใบกว้างๆขึ้นมาหน่อยแบบนี้ค่ะนี่มี2ชนิดนะคะ แล้วก็แบบนี้ค่ะ แบบนี้จะทรงกระทัดรัด ใบไผ่อันนี้คือ3ต้น100บาทนะคะแล้วก็นี่ค่ะ พรพุทธะ3ต้น100บาท คละได้นะคะผู้ชมค่ะแล้วก็จะมีรักเอ่ย รักเอ่ยนี่ รักเอ่ยตรงนี้ที่เห็นด่างๆอยู่นี่รักเอ่ยนะคะ อยู่ในกระถาง4นิ้วค่ะแลนส่งทั้งกระถางนะคะส่งทั้งกระถาง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปแล้วก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ไม่มีปลายทางนะคะผู้ชมค่ะไม่มีปลายทางค่ะขอคนที่สะดวกโอนนะคะ ตรงนี้คือ3ต้น100บาทก็จะมีพรพุทธะแล้วก็มีใบไผ่อยู่3ชนิดอย่างที่บอกค่ะแล้วก็จะมีแก้วกินรีไม้ทุกชนิดเนี่ยมีจำนวนอยู่นะคะแล้วก็มีไตรรงสยามค่ะ แล้วก็นี่ คุ้มทรัพย์ด่าง ลูกไม้ แล้วก็บอน พรหมณี แล้วมาดูราคา 50 บาทค่ะ50 บาทก็จะมีนี่ค่ะ กิติมาศเจจิรา กิติมาศเจจิราเนี่ยราคาเขาดีงามมากเลยนะคะตอนนี้ราคาดีงามมากเลย สวนใหญ่ๆไม่พอขายกันนะคะของแลนเนี่ยโผล่ขึ้นมา ก็ขายได้ตลอดค่ะ ขายได้ตลอดเลยอันนี้คือ กิติมาศเจจิรา แล้วก็จะมีเวทมหาวัน เอ๊เวทมหาวันนี่เหลือ เวทมหาวัน นี่ค่ะ เวทมหาวันจะมีอยู่ จะเหลือ2ต้นนะคะมี2หน้านะหน้านี้ก็สวยแล้วก็หน้านี้ค่ะ หน้าแดงเข้มอันนี้ต้นละ50 บาทนะคะ ต้นละ50 บาท เวทมหาวัน แล้วก็ บอนกาบค่ะบอนกาบ กาบลูกไม้ค่ะ ต้นละ50 บาท ที่เห็นอยู่นี่ค่ะบอนกาบลูกไม้ สวยๆเนี่ยต้นละ50 บาทค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ สบายแพรวาสบายแพรวาเห็นไหมคะเริ่มกัดสีเห็นไหมสีชมพูสีชมพูกลางใบเข้มแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ชมพูอยู่กลางแล้วก็ขอบเป็นสีเขียวถ้าใครชอบไม้แบบนี้นะคะอันนี้คือต้นละ50 บาทนะคะ ต้นละ50 บาทสอบถามมาได้เลยค่ะ นี่ค่ะบอนใบไผ่ที่มองเห็นอยู่นี่ ใช้ทั้งหมดเลยนะคะ3ต้น100 บาทแล้วมาดูต้นละ100 บาทค่ะ มาดูต้นละ100 บาทนะคะผู้ชมคะไอแมงมุมค่ะสวยมากเลยเนี่ยไอแมงมุมอ่ะตอนแรกอ่ะตรงเนี้ยเหลือ6ต้นเนี่ยแลนว่าจะไม่ขายแล้วนะทั้งหมดมันมี10 16ต้นขายไปแล้ว10ต้นค่ะตอนแรกจะเก็บไว้6ต้นทีเนี้ย มันเยอะไป แลนจะแบ่งแค่2ต้นนะคะตรงเนี้ย ไอแมงมุมต้นละ100 บาทนะคะจะแบ่งแค่2ต้นนะใครทันก็ทันนะคะ สอบถามมาได้นะคะถ้าใครอยากจะเลี้ยงไอแมงมุมเวลาโตมาสวยมากเขาจะออกสีแดงส้มเห็นไหมคะสีแดงส้มแล้วก็ ลายกระดูกจะชัดเจนขึ้นลายกระดูกเขียว แดงส้มเห็นไหมเนี่ย สวยมากไอแมงมุมต้นละ100 บาทนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เพชรแสนมณี เพชรแสนมณีก็เช่นเดียวกันค่ะเพชรแสนมณีตอนนี้มีแบ่งปันอยู่5ต้นนะคะ ต้นละ100 บาทนี่ค่ะ เพชรแสนมณีเนี่ยสวยมาก ต้นละ100 บาทมีแบ่งปันอยู่5ต้นเพราะว่าก่อนหน้านั้นมันก็จะมี10กว่าต้นแล้วแลนก็ขายไปบ้างแล้วแล้วก็เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ แล้วก็นี่ค่ะ ถ้วยฟูแผลงค่ะ ถ้วยฟูแผลงต้นละ100 บาทนะคะสีชมพูเข้มๆแบบนี้สวยงามมาก เนี่ยเป็นถ้วยฟูแผลงนะคะ ถ้วยฟูตัวจริงอยู่ตรงนี้ถ้าตัวจริงจะเป็นแบบนี้นะคะถ้วยฟูตัวจริงจะเป็นแบบนี้ เนี่ย ใบเขาจะออกมนๆแล้วก็ใบก็จะเขาก็จะฟูๆขึ้นมาค่ะเขาถึงมีชื่อว่าถ้วยฟูอันนี้ถ้วยฟู ตัวจริงนะคะ อันนี้คือ ถ้วยฟูแผลงค่ะ สีจะเข้มกว่านะ นี่ต้นละ100 บาทนะคะสอบถามมาได้แล้วก็นี่อีกหนึ่งต้นค่ะพลิงเลดี้ค่ะ พลิงเลดี้สีชมพูสวยๆตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะมีอยู่11 ต้นนะคะ11 ต้นและแลนจะแบ่ง5ต้นนะคะแล้วก็จะเก็บเป็นแม่พันธุ์6ต้นค่ะ พลิงเลดี้ตรงนี้ก็ต้นละ100 บาทไม้สวยมาก เห็นไหมคะสวยเด่นมากเลย สอบถามมาได้นะถ้าใครชอบต้นไหนค่ะ รอบนี้มาแบ่งปันไม้ ใครชอบต้นไหนก็สอบถามมาได้ตามเบอร์ที่อยู่ใต้คลิปนะคะ นี่เห็นไหมคะ ไตรลงสยาม ไตรลงสยามก็จะมี10กว่าต้นนะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะไม้เพิ่งจะลงใหม่ ไม้เพิ่งจะลงใหม่โตไม่ทันค่ะโตไม่ทัน เดี๋ยวไปดูตู้ต่อไปนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูกระถาง6นิ้วนะคะ มาดูตู้นี้ค่ะผู้ชมค่ะตู้นี้ก็จะเป็นไม้กระถาง6นิ้วนะคะที่แรงขึ้นไว้6นิ้วแต่ว่าถ้าใครสนใจนะคะก็จะแบ่งปันนะเพราะว่าเขาต้นใหญ่แล้ว ราคาแบ่งปันเนี่ยอยู่ในกระถาง6นิ้วนี่สูงทั้งกระถางนะคะใครสนใจก็สอบถามมาได้นี่เห็นไหมคะเพชรแสนมณีเวลาโตมาจะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ค่ะ ที่กระถาง4นิ้วแลนขายอยู่100บาท ถ้าโตมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะสวยมากเพชรแสนมณีแต่ถ้าใครชอบต้นโตแบบนี้นะ แลนแบ่งปันอยู่ที่กระถางละ200บาทนะคะ มีหัวแล้วต้นใหญ่แล้ว200บาท จิตติมาศก็เช่นเดียวกันค่ะจิตติมาศเจจิรานี่ก็200บาท แล้วก็จะมีนี่ค่ะ เทพจุติ นี่คือบอนเทพจุตินะคะก็200บาทเช่นเดียวกันค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็น โอ้ยจำชื่อบอนต้นนี้ไม่ได้อีกแล้วว่าที่ถ่ายให้ชมอยู่นี่นะคะแรงขายต้นละ200บาทนะคะอยู่ในกระถาง6นิ้วใส่แม่พันธุ์ไม้มีหัวค่ะส่งทั้งกระถางค่ะแล้วก็จะมีต้นนี้ด้วยนี่ เพชรเกษม เพชรเกษมสวยมากเนี่ย เพชรเกษมนี่แบ่งปันอยู่3กระถางนะถ้าใครสนใจ เพชรเกษม ก็200บาทเช่นเดียวกันค่ะ และส่วนต้นนี้ค่ะเจ้าปอแก้ว200บาทค่ะ ต้นนี้เป็นกาคาบพริกมั้งคะเนี่ย200บาทนะคะ อันนี้เป็น เอาจริงๆค่ะจำชื่อไม้ไม่ได้ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ เทพสุรินทร์ เทพศิรินสวยมากเลย เทพศิรินนี่แลนแบ่งปันอยู่2กระถางนะคะเทพศิรินเนี่ยแลนแบ่งปันอยู่ที่กระถางละ300บาทนะคะ300บาท ต้นใหญ่มากสูงแบบนี้เลยค่ะ สูงแบบนี้เลย ต้นละ300บาทนะคะเทพศิรินขอราคา300บาทถ้าใครสนใจนะคะสอบถามมาได้เลย ไม้นี้ที่ถ่ายให้ชมอยู่นี่ไม้ทุกต้นแลนแบ่งปันนะคะแล้วก็นี่จะเป็นลูกไม้ค่ะ ลูกไม้ใบกลมสวยมาก อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ต้นละ300บาทลูกไม้ต้นนี้ อยู่ในกระถาง6นิ้วส่งทั้งกระถางนะคะผู้ชมคะส่งทั้งกระถางถ้าใครสนใจ นี่ที่เห็นอยู่นี่เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้หูตันๆนี่ก็ลูกไม้ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นยอดมงกุฎค่ะ ยอดมงกุฎเวลาโตมาสีจะเข้มแบบนี้ หลายๆท่านก็อาจจะได้ไปแล้วเนาะ เนี่ยถ่ายให้ชมค่ะผู้ชมค่ะถ้าท่านใดสนใจต้นไหนก็สอบถามมาได้เลยแลนแบ่งปันนะ แบ่งปันถ้าต้นใหญ่ก็ราคาจะสูงขึ้นนิดนึง ราคาจะอยู่ที่200บาท300บาทแล้วค่าส่งนะคะค่าส่งสำหรับกระถาง6นิ้วนะแลนคิดเป็นต้นนะคะต้นหนึ่ง70บาทค่ะค่าส่ง70บาท คิดเป็นต้นค่ะถ้าใครรับ2ต้นก็ค่าส่งก็ ต้องขออนุญาตคิดเป็นต้นนะคะเพราะว่าค่าส่งไปรษณีย์กระถาง6นิ้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะสูงมากแล้วก็การแพ็คการอะไรอีกค่ะค่อนข้างที่จะยุ่งยากค่าส่งเฉพาะกระถาง6นิ้วนะคะแลนขอต้นละ70บาทนะคะส่วนกระถาง4นิ้วค่ะก็เหมือนเดิมค่ะค่าส่งเหมา70บาทเช่นเดิมค่ะ นี่เห็นไหมสวยมากเลยเนี่ยเพชรแสนมณี ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะเพชรแสนมณีเนี่ยจะเป็นไม้ที่สวยตั้งแต่เด็กนะคะเป็นไม้ที่สวยตั้งแต่เด็ก ต้นใหญ่ต้นละ200บาทนะคะแต่ถ้าต้นเล็กกระถาง4นิ้วต้นละ100บาทใครสนใจสอบถามมาได้ค่ะ ใครสนใจสอบถามมาได้แล้วก็จะมีตรงนี้ค่ะแม่ฟ้าหลวง แม่ฟ้าหลวงแรงๆก็ขายต้นละ200บาทนะคะ แม่ฟ้าหลวงมี2กระถางค่ะต้นละ200บาทส่งทั้งกระถางค่ะค่าส่งอย่างที่บอกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถ้วยฟูค่ะ ถ้วยฟูชอบต้นไหนสอบถามมาได้นะคะ แล้วท้ายคลิปค่ะแลนจะมีแบ่งปัน โชค9ชั้นนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ แล้วนี่ค่ะผู้ชมค่ะแลนมีโชค9ชั้นมาแบ่งปัน2ต้นนะคะ มาแบ่งปัน2ต้นรอบนี้ค่ะไม้สวยๆเลยค่ะ เนี่ยดูค่ะดูความสวยของไม้ดูสีของไม้ค่ะ แล้วดูใบล่าสุดค่ะ ไอ้ที่ขาวๆเนี่ย สีแดงชมพูเข้าเลยนะคะอันนี้เป็นชมพูเข้มนะคะชมพูเข้มไปแดงเลยค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ ชมพูเข้มเลย สีจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ต้นที่1นะคะ แล้วก็นี่ต้นที่2นี่ค่ะต้นที่2เห็นไหมสวยมากเลยบอกผู้ชมก่อนนะคะว่าไม้ที่คุณเห็นอยู่นี่นะคะเป็นไม้กระถาง6นิ้วนะคะอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะดูสี เข้มมากเลย อันนี้แลนแบ่งปันอยู่ที่ต้นละ700บาทนะคะต้นละ700บาทค่ะโชค9ชั้น ต้นละ700บาทดูสีของไม้ค่ะ เนี่ยแม่เขาสวยมากเลยค่ะผู้ชมค่ะนี่เป็นไม้ แยกหน่อออกมา เป็นไม้แยกหน่อไม้แยกหน่อก็คือแม่เขาเนี่ยหลักหมื่นนะคะแม่เขาหลักหมื่นก็คือยกยอดใช่ไหมคะยกยอดแล้วเขาแตกหน่อออกมาเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะอันนี้ไม้ดำแบ็คนะ ไม้ดำแบ็คอันนี้แลน ยกยอดเองตัดยอดเองนะคะเนี่ยไม้แบ็ค เห็นไหมคะ นี่คือตอของเขา เนี่ยแล้วเขาก็แตกหน่อออกมาเราตัดยอดออกไปตัดยอดออกไปใช่ไหมคะแล้วเขาก็แตกหน่อออกมาแตกหน่อออกมาเราก็แยกหน่อ พอแตกหน่อออกมาเราก็แยกหน่อแยกหน่อแล้วก็มาใส่กระถางใหม่ก็จะได้แบบนี้อันนี้ยกตัวอย่างให้ชมนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะก็จะเป็นแบบนี้คือไม้แข็งแรงแล้วนะคะต้นละ700บาทนะคะผู้ชมคะเนี่ยต้นละ700บาทค่ะโชคเก้าชั้นสวยมากเลย สวยมากเลยถ้าท่านใดสนใจสอบถามมาได้เลยนะคะวันนี้คลิปนี้มีแบ่งปัน2ต้นค่ะ มีแบ่งปัน2ต้นไม้อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ อยู่ในกระถาง6นิ้วค่ะ สอบถามมาได้เลยค่ะ เนี่ยโชคเก้าชั้นที่แลนเลี้ยงเอาไว้นะคะจะทยอยค่อยๆแบ่งปัน เนี่ยเหมือนเขาแบบ เขาเป็นเชื้อราค่ะใบเขาไหม้แล้วเพิ่งจะฉีดยาเข้าไปก็เลยเอามาตั้งไว้ข้างล่างเขาก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมา ไม้สวยๆทุกต้นเลยอะเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาค่ะ รอบนี้อย่างที่บอกถ้าใครสนใจนะคะสอบถามมาได้นะต้นละ700บาทค่ะโชว์9ชั้น สวยมากเลย โชค9ชั้นนะคะผู้ชมค่ะ ค่าส่งอยู่ที่ต้นละ100บาทนะคะ100บาทส่งแพ็คแบบใส่ตะกร้าไปนะคะ ใครสนใจสอบถามมาได้นะคะสวยมากเลยรอบนี้โชค9ชั้นสวยมากเลยเนี่ยอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะอยู่ในกระถาง6นิ้วค่ะ ส่งแบบแพ็คใส่ตะกร้าไปค่ะ ต้นละ700บาทค่าส่งคิดต้นละ100บาทค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะสอบถามมาได้นะคะตามเบอร์ที่อยู่ใต้คลิปค่ะกระถาง4นิ้วค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่70บาทนะคะซื้อกี่ต้นก็70บาทแล้วก็ส่งให้ทั้งกระถางนะคะแล้วถ้ากระถาง6นิ้วค่ะถ้าท่านใดสนใจกระถาง6นิ้วนะคะ กระถาง6นิ้วคิดต้นละ70บาทนะคะเพราะว่าไม้ เราต้องบวกค่าแพ็คมันจะมีค่าแพ็ค แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างที่จะสูงค่ะการแพ็คก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะคะต้องขอกระถาง6นิ้วขอต้นละ70บาทนะคะส่วนกระถาง4นิ้วค่ะส่วนกระถาง4นิ้วก็ค่าส่งเหมาเหมา70บาทเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิปค่ะ เจอกันที่บุรีรัมย์นะคะ ผู้ชมค่ะเจอกันที่บุรีรัมย์ค่ะ วันที่ 5 วันที่ 6 ค่ะแลนแลนจะไปที่นั่น 2 วันนะคะ ไปเจอกันได้นะคะ ใครอยู่ใกล้จังหวัดใกล้เคียงก็ไปร่วมงานกันได้ค่ะ งานประกวดบอนสี แล้วก็ที่งานก็จะมีบอนสีไปวางจำหน่ายด้วยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจเชิญชวนค่ะ ไปเจอกัน 2 วันค่ะ ขอบคุณผู้ชมอีกครั้งนะคะ ลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ